อาจารย์ให้ คนซื้อมาม่ามาหนึ่งหมื่นบาท แล้วก็ซื้อ สนับ
สนับ
ศอกสนับเข่า ถุงมือกันไฟ ถุงมือวิทนำวิถีถุงมือวิถีอะไรนะ
ยุทธวิถี
ถุงมือยุทธวิถี
ครับ
อันเนี้ยสองหมื่นเกือบสามหมื่นบาท เกือบสามหมื่น แล้วก็มาม่าอีกหมื่นหนึ่งเมื่อกี้นี้ แล้วก็เดี๋ยวจะซื้อน้ำมันน้ำมันที่ใช้เติมรถอ่ะที่เขาพวกทีมอาสาสมัครเขาเดินทางอ่ะพวก อาสาเขาเดินทางมาช่วย
เดี๋ยวอาจารย์ผมจะโอนให้เขาไม่ใช่เหรอ
ก็เดี๋ยวจะเติม เดี๋ยวจะเติมไม่ไม่ละเดี๋ยวเขาบอกว่าเขาขอเป็น
เป็นน้ำมันครับผม
น้ำมันดีกว่าใช่เดี๋ยวเติมเป็นแกลลอนแล้วเดี๋ยววิ่งเอามาให้ เดี๋ยวให้คนเอามาให้ก็เดี๋ยวคิดว่าจะเติมน้ำมันมาสักเขาบอกว่าเขาไม่ต้องการเยอะ เขาบอกว่าแต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่ากี่วัน
แต่ถ้าไม่ต้องการเยอะ
ทยอยมา
ถ้าอย่างนั้นอ่ะให้เขาไปเติมแล้วบิเอาบิลมาเบิกไม่ดีกว่าหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหาเติมมาเติมมาเป็นแกลลอนเหมือนคนนั้นอ่ะเขาเอาแกลลอนเข้ามาโดยมากเขาจะเอาเป็นแกลลอน
มันจะง่ายกว่าไหม
เป็นแกลลอนเพราะว่าถ้าเป็นแกลลอนมันเติมได้หลายคัน มันเติมทีเดียวจากจุดจุดเดียวอย่างเงี้ย เราก็ช่วยกันเมื่อกี้อาจารย์อาจารย์รอแท็กอยากให้กำลังใจมันหน่อยมันเป็นอาสาสมัครเมื่อกี้เข้าไปลุยเองเลย
เข้าไปลุยเลยนะอาจารย์ เข้าไปมุด
อย่างเงี้ยแท็กมันใจมันสู้มากไปทำงานคุณบุ๋มปนัดดาก็เหมือนกันไปออกรายการสดที่ช่องเก้า เมื่อกี้เจอเจ๊เอ๋ เจ๊เอ๋
ใช่ครับเจ๊
เจ๊เอ๋เงินกู้อ่ะเขาเรียกชื่อฉายาเขาชื่ออะไรอ่ะ
เจ๊เงินกู้เลยครับ
เออเจ๊เอ๋เงินกู้อ่ะ
เจ๊เนี่ยเจ๊
ก็เขาก็มาอยู่ที่นี่อยู่กับเต็นท์ของคุณบุ๋มปนัดดาคุณบุ๋มปนัดดาจะอยู่ไกลๆตรงนู้น อาจารย์ก็มีโอกาสเข้าไปให้กำลังใจทีมงาน ทีมงานที่ลุยอยู่ข้างในเดินเข้าไปแป๊บหนึ่งเจ้าหน้าที่พาเข้าไป ไปให้กำลังใจ ไปให้กำลังใจแป๊บหนึ่งคนก็มาขอถ่ายรูปมาขออะไรแล้วก็ไปแสดงเต็มไปหมดเลยเจ้าหน้าที่นั่งเต็มเลยประมาณสักสี่สิบห้าสิบคนได้ก็กำลังกำลังปฏิบัติหน้าที่ข้างในเขาก็กำลังกู้ซากกันอยู่แต่ว่าเข้าไปไม่ได้ไลฟ์สดเพราะว่าเขาขอว่าอย่าไลฟ์สดให้เดินเข้าไปแบบเงียบๆก็เดินเข้าไปให้กำลังใจอาจารย์ก็พยายามเข้าไปในแต่ละจุดแต่ละจุดก็ไปให้กำลังใจแต่ละจุดเท่าที่ทำได้ ตามเหตุตามปัจจัยเนาะเราทำอะไรไม่ได้มากอะไรที่เราบริจาคได้ก็บริจาคอะไรที่เราช่วยได้ก็ช่วยอะไรที่เราให้กำลังใจได้ก็ให้กำลังใจอย่างสุนัขหมาน่ะมันไม่รู้หรอกกำลังใจเป็นอะไรแต่เคนายอ่ะแต่เราไปให้กำลังใจหมอไปให้กำลังใจสัตวแพทย์ไปให้กำลังใจทีมงาน แล้วก็เราก็เอ็นดูหมาเนาะมันเข้าไปมีแผลมาตัวเปิดมาเขาก็มานั่งเช็ดมานั่งทำแผลกันบางทีมันเข้าไปโดนเศษปูนกัดบ้างโดนปูนบ้างโดนเหล็กเกี่ยวออกมาบ้าง อย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้ เราอยากจะมาให้กำลังใจใครมามาให้กำลังใจแต่อย่ามาเกะกะเจ้าหน้าที่เขา มาให้กำลังใจได้ก็มาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่หลายคนก็อยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเขาบอกว่ามาม่าเป็นสิ่งสำคัญมาม่าครับเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยบูธหลายๆบูธเนี่ยปิดหมดแล้ว ข้าวเนี่ยก็มียี่สิบสี่ชั่วโมงแต่บางทีแบบเร็วที่สุดคือมาม่าแล้วแบบคนกระหายอะบางทีมันกินข้าวไม่ลง มันอยากกินอะไรแซ่บๆร้อนๆอ่ะมันเหนื่อยอ่ะคนเหนื่อยอ่ะมันอยากกินอะไรแซ่บๆร้อนๆอุ่นคอแม้อากาศจะร้อนนะแต่แบบความกระหายอ่ะ
เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยครับ
เขาก็เลยแบบว่าอยากได้มาม่าครับ อ่าแล้วก็เหมือนแบบมาม่าครับอะขาดแคลน อาจารย์ก็เลยบอกว่าถ้าไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจารย์ให้คนไปซื้อให้เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยทีมงานเยอะมากแล้วมันมันไม่ได้กินเฉพาะทีมงานมันกินอาสามันกินเจ้าหน้าที่มันกินคนที่มาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ต่างคนต่างขวนขวายในการกิน แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ ใครเอาไปไปได้เป็นของแห้งก็ดีนะแต่ไม่ใช่ข้าวสารนะมันมันมันมาหุงยากไง
มาม่าปลากระป๋องอะไรพวกนี้ครับ
เออพวกแบบอะไรที่มันกินขนมขนมนมเนยอะไรเงี้ยก็เอามาได้
ปลากระป๋องก็ยังพอกินได้ครับ
ให้แบบเจ้าหน้าที่เขาได้กินแต่น้ำเปล่าก็ดูแล้วก็มีเยอะอยู่แต่ก็ยังสดเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่ามันอีกกี่วัน อีกกี่วันที่จะสามารถที่จะ เสร็จเสร็จอะไรอย่างเงี้ย
รถตูนตูนหายตอนนี้ประมาณแปดสิบครับ
ใช่ยังสูญหายอยู่
ที่อยู่ตูนประมาณแปดสิบครับ
ยังสูญหายอยู่ประมาณแปดสิบ แปดสิบคน เราก็พยายามอยู่อยู่ดูนี่ก็เหนื่อยอาจจะก็เหนื่อยล้า แต่พอเวลามาแล้วอ่ะตอนแรกกะว่าจะมาบริจาคของเสร็จปั๊บแล้วแล้วก็กลับเลยปรากฏว่าเอออยู่แล้วแบบรู้สึกว่าแต่ละคนก็แบบอยากได้กำลังใจขอกำลังใจหน่อยอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยอย่างเมื่อกี้ก็พ่อของลูกที่ติดอยู่ในตึกมาขออาจารย์ถ่ายรูปบอกอาจารย์ขอกำลังใจหน่อย ลูกผมลูกชายผมติดอยู่ในตึก อะไรเงี้ยคนที่ออกข่าวว่ามาฝึกงาน แล้วอาจารย์ก็ให้กำลังใจ ให้กำลังใจให้เขาผ่านพ้นไปได้ดีเขาบอกว่าใจเขาสั่นใจแบบสั่นตลอดเวลาว่ากลัวข่าวไม่ดี ออกมาถ้ารอดมันก็ดีไปใช่ไหมถ้าไม่รอดมันก็ มันก็ไม่รอดอ่ะคนเป็นพ่อเนาะคนเป็นเป็นพ่อคนอย่างเงี้ย เนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่อย่างเงี้ยเดินทั้งวันอ่ะอาจารย์มาเนี่ยก็เดินหลายชุดละเขาก็จะคอยอำนวยความสะดวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็การกู้ซากเนี่ยเขาก็จะพยายามเอารถเนี่ยเดินออกมาเรื่อยๆใส่เข้ามาแล้วก็เดินออกมาแล้วก็เอาออกไปแล้วก็จะมีรถคันใหม่กลับเข้ามารับ อย่างนี้นะ ตอนนี้ก็อยู่เฝ้าสถานการณ์นักข่าวก็เต็มไปหมดนักข่าวแบบจากต่างประเทศตอนนี้ก็แบบหน่วยกู้ภัยจากต่างประเทศก็เข้ามาช่วย เข้ามาช่วยมาตอนมาออกมาจากวัดสวนแก้วนี่คือเพลียมากกะว่ามาแป๊บเดียวจะกลับแล้วไม่ไหวแล้วเหนื่อยมากแต่เวลามาแล้วปุ๊บโหเจ้าหน้าที่ไม่ได้นอน อาจารย์เนี่ยเข้ามาเนี่ยรถจอดอยู่ด้านหน้าเขาว่ากันที่ไว้ให้จอดรถแล้วก็ลงมาเจ้าหน้าที่ก็มาเลยลุมเข้ามาบอกว่าอาจารย์เดินไม่ได้หรอกคนเยอะเดี๋ยวแบบไม่ไม่ถึงที่แน่นอนเขาก็เอาเจ้าหน้าที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปรับอาจารย์ที่จุด อย่างเงี้ยแล้วก็ให้อาจารย์นั่งวินมอเตอร์ไซค์นั่งมอเตอร์ไซค์เจ้าหน้าที่อาสาสมัครมา แล้วก็มาถึงจุดก็ค่อยๆเดินทยอยถ่ายรูปไปตามจุดอย่างเงี้ยแล้วก็ให้กำลังใจ ในเจ้าหน้าที่พอเวลาเห็นอย่างนี้แบบผมผมผมอยู่มาผมนอนมา สามสิบกว่าชั่วโมงแล้วยังไม่ได้นอนเลยอะไรเงี้ยโอ้โหฟังแล้วแบบสามสิบกว่าชั่วโมงแล้วไม่ได้นอนเลย เราอ่อนเพลียเพียงเล็กน้อยอะไรเงี้ยเรายังได้นอนเมื่อคืนนี้นอนไปสองชั่วโมงสามชั่วโมงเราก็ยังได้นอนเขาก็ทำงานไม่ได้นอน
อะไรครับ
ฮะ
รถเข้าไปแล้วแสดงว่าเจอ
อ่ะอันนี้อย่างเงี้ยแสดงว่าไอ้นี่อาจจะเป็นคนที่รอดชีวิตได้ เพราะเป็นรถกู้ชีพ เพราะว่านี้เป็นร่วมกตัญญู
ร่วมกตัญญูถ้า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 มีสิทธิ์รอดน่าจะเป็นรถพยาบาลมา ambulance มากกว่า
อืม ตามเหตุตามปัจจัยไปเนาะ
เพราะตอนนี้เขาบอกว่าเขากำลังเอาเอาอะไรนะส่องเข้าไปเนาะเอากล้องเนาะส่องเข้าไป
ใช่ใช่เขากำลังเอาทุกเทคโนโลยีเข้าไป เข้าไปให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะ ให้ทุกอย่างมันออกมาดีอย่างเงี้ย สุนัขยังทำงานเลยนะ หมาเนี่ยยังทำงานกู้ชีพ นะเข้าไปทีละสิบไม่เกินสิบห้านาทีออกมาเข้ามาไม่เกินสิบห้านาทีออกมาเนี่ย กู้ชีพเข้าไปแล้ว อย่างเงี้ยก็อย่างตอนอาจารย์มาถึงเนี่ยก็เจอแล้วเจอสองศพ เจอสองศพ เขาอัปเดตยอดแล้วใช่ไหม อ๋อทีมเนี่ยอย่างตอนนี้เขากำลังจะเข้าประชุมเขากำลังวางแผนกันแล้วเขากำลังเอาทีมเนี่ยเข้าไปกู้ชีพเขาก็จะมีอย่างเงี้ยทั้งวันตอนนี้เขาก็จะมีกู้ชีพหนึ่งหนึ่งทีมที่อาจารย์คุยกับเจ้าหน้าที่เมื่อกี้นี้เขาก็มาขอกำลังใจมาแบบอาจารย์อวยพรหน่อยขอให้เข้าไปแล้วเจอ อาจารย์ก็ยืนคุยกับเขาสักพักหนึ่งให้กำลังใจเขาบอกเขาทำเต็มที่ถ้าไม่หยุดภารกิจก็ไม่กลับบ้าน เขาเป็นอาสาด้วยนะอาสาสมัครบอกไม่หยุด ไม่หยุดไม่ประกาศยุติการค้นหาก็จะไม่กลับบ้าน จะอยู่จนกว่าจะจะยุติบทบาทอาจจะก็พยายามเข้ามา จะพยายามเข้ามาแล้วกันถ้ามีเวลาเพราะเราก็มีเวลาไม่มากงานเราก็เยอะมาก ต้องให้กำลังจิตกำลังใจกันต้องให้กำลังจิตกำลังใจกัน ใครช่วยอะไรได้ก็ช่วยช่วยคนละไม้คนละมือเพราะมันยังมีมันมีโอกาสที่จะมีผู้รอดชีวิตอยู่ในโพรง ที่เขาเล่าให้อาจารย์ฟังเมื่อกี้นี้เขาบอกว่าเวลามันล้มมันตกมันทับมามันทับเหมือนแพนเค้ก เพราะนั้นข้างบนสุดเนี่ยที่ประทับกันลงมาเนี่ยไอ้ที่เรียกว่าแพนเค้กเนี่ยมันก็คือ ไม่มีช่องว่างเลยมันทับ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 ก็คือติดไม่มีช่องว่างเลยแต่มันจะมีโพรงด้านล่างสุด ที่คนที่เขาทำงานอยู่จุดสุดท้ายอ่ะจุดด้านล่างสุดที่มันเป็นโพรงอ่ะไอ้จุดเนี้ยมันเป็นรอยต่อระหว่าง อะไรสักอย่างพื้นอ่ะเออกับเสาเข็มเป็นโถงอ่ะใช่เป็นโถงที่มันยุบตัวหรืออะไรก็แล้วแต่มันยังมีโถงตัวนี้อยู่เขาคิดว่าโถงตัวเนี้ยน่าจะยังมีผู้รอดชีวิต
เป็นเป็นโถงเป็นโถง ครับ
ที่ติดอยู่ใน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 โพรงเนี้ยโพรงเนี้ยเขาบอกว่าเขาพยายามจะเข้าจุดนี้ให้เร็วที่สุดเพราะจุดเนี้ยมันคือจุดที่ยังสามารถรอดชีวิตได้ แล้วมันมันมันผ่านไปหลายวันเวลามันผ่านไปหลายวันมันก็ยิ่ง มันก็ยิ่งจะต้องมัน
ขาดน้ำแล้วอาจารย์
ใช่มันไม่เหมือนหมูป่าเนาะหมูป่ามันมีน้ำไงหมูป่าติดถ้ำมันมีน้ำแต่อันเนี้ยมันไม่มีน้ำมัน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 ก็สุ่มเสี่ยงมันไม่กี่วันเนาะขาดน้ำเนาะขอให้ทุกคนปลอดภัย แล้วก็มีรถมูลนิธิออกมาละคันหนึ่ง ก็จะมีอย่างเงี้ยออกมาตลอดเวลา
อ๋อขนตึกที่ขุดออกอะขนดินขนเศษ
อืม ใช่ใช่รถสิบล้อก็จะเข้าไปขนดินขนเศษ อาจารย์ก็มีโอกาสเจอคุณเต้เต้อะไรนะเต้เต้พระรามเจ็ด
เต้พระรามเจ็ด
เขาแต่งชุดเข้าไปเขาบอกว่าอยากให้คุณเต้เข้าไปร่วมเขาก็แต่งชุดรัดกุมมากเลยใส่แว่นใส่แว่นอะไรขึ้นมา เขาก็บอกว่าให้อวยพรหน่อยให้แบบทุกอย่างผ่านฉลุยผ่านไปได้ดีก็มีทีมเขาคุณเต้ คุณเต้ มงคลกิจใช่ไหมเออคุณเต้มงคลกิจ
ใช่ครับเต้มงคลกิจครับ
แล้วก็เจอผู้ช่วยรัฐมนตรีใช่ไหม
ใช่ครับ
รัฐมนตรีอะไรไม่รู้
รัฐมนตรีกระทรวงไอ กระทรวงทรัพย์ครับ
กระทรวงทรัพยากร
ครับ
มาขอถ่ายรูป แล้วก็บอกว่าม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 า ฮะเจอร่างสองร่าง ก็อัปเดตล่าสุดเจอผู้หญิงสองร่าง เอ้า
เอาใหม่ครับอาจารย์
เจอผู้หญิงยังไม่ใช้เดี๋ยวก่อนเจอผู้หญิงสองร่าง ก็เจอศพ ยังไม่เจอผู้รอดชีวิต อันนี้อัปเดตล่าสุด คือเวลาถ้ารถรถมูลนิธิเข้าไปเนี่ยรู้ได้เลยว่าเป็นศพแน่นอนถ้าเป็นรถพยาบาลเข้าไปก็แสดงว่ารอดชีวิต อย่างคนก็ประตูเนี่ยมันจะเปิดปิดเปิดปิดตลอดเวลาจะมีเจ้าหน้าที่คุมประตูอยู่ด้านหน้า เปิดปิดตลอดเวลา อาจจะมาให้กำลังใจเนาะเนี่ยทีมงานเขาจะเริ่มแล้วเริ่มเข้าเริ่มเริ่มทีมเริ่มเข้าแล้ว อาจารย์เอาสนับแข้งกับสนับเข่ามา เขาก็ใส่เนี่ยเขาก็ใส่ที่เราซื้อมาใส่เลยเพราะมันขาดมันไม่มีอุปกรณ์ตัวนี้ แท็กมันขออาจารย์ไปเมื่อวานนี้ อาจารย์ถามว่ามีอะไรไหมขาดเหลือมันบอกว่าต้องการสักยี่สิบชุด อาจารย์ก็เลยซื้อมาให้ศอกกับเข่ายี่สิบชุด แล้วก็ถุงมือกันไฟอีกยี่สิบอัน ถุงมือแบบหนาๆเลยกันไฟได้อย่างเงี้ย มันไม่มีอะไรทะลุผ่านอ่ะ รวมรวมทั้งหมดนี่เกือบสามหมื่น
เพราะว่า เพราะว่าไฟมันเพราะว่าไฟมันทำงานอยู่ตลอด
ใช่มันมีไฟฟ้าด้วย มันมีไฟฟ้าในนั้นด้วยเราไม่รู้ว่าเส้นไหนมันมีไฟไม่มีไฟอะไรอย่างเงี้ยไปจับไปโดนไปอะไรอย่างเงี้ย